กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Teddy Airsoft กันนะครับ วันนี้เราอยู่ในกิจกรรมปฏิบัติการพิฆาตรายย่อยๆนะครับ ซึ่งจัดกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีสถานที่เล่นเป็นโรงสีข้าวเก่านะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้เล่นจำนวน100 กว่าคนเลย
อ๋อเดี๋ยวเรา teddy เราตรงนี้แล้วกันที่เหลือให้ teddy เขาตรงนี้แหละ
ก็เริ่มงานนะครับ ทางทีมผมนะครับก็รับผิดชอบในการเล่นเป็นโจรนะครับวันนี้
อ๋อ ตรงเนี้ยทีมพี่เขาเอาแล้วไง พี่เขาจะไปอยู่ตรงนู้นแล้วไงเราอยู่ตรงนี้ก็ได้
ซึ่งก็ได้แจกจ่าย งานกันนะครับ ว่าจะเล่นกันตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
เป็นกองเรานี่เป็นกองเราตรงนี้ไว้ส่วนหนึ่งนะ
เนื่องจากมีผู้เล่นจำนวนมากนะครับ แล้วก็พื้นที่เล่นนี่ออกจะโล่งไปหน่อยนะครับ ไม่มีพื้นที่ให้หลบเลยนะครับ ก็เลยต้องคุยกันว่า ทีมไหนรับผิดชอบตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ข้างหน้าก็ได้ใช่ไหม
ตรงนี้เล่นได้ไหมอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ ก็คุยกันก่อนจะเริ่มเกมนะครับ
งั้นเรามุมนี้ไหมเรามุมนี้แล้วที่เหลือให้ทางนั้นเขาหมดเพราะไม่งั้นเรา ไปกันหมดมันจะไม่มีที่เราให้เราเล่นเลยนะ งั้นเราข้างหน้าไหมข้างหน้า เออ teddy รวมทางนี้ครับ teddy รวมทางนี้หน่อย หน้าตึกรวมทางนี้ครับรวมหน้าตึกทางนี้
นี่รู้ว่าอยู่ข้างหน้าให้อยู่ทำประตูไม่อยู่เราเล่นฝั่งบ้านนี่แหละเพราะบ้านก็ตั้งป้อมเล็งไปเลยประตู
วันนี้เขาก็ให้เล่น
ตอนนี้เขาไม่เล่นเราก็ซวยเดียวเขาต้องเล่นได้เรียกกันเป็นนี่เป็นฐานเรา
ใช่ใช่แต่
ว่าบันไดอ่ะมันจะขึ้นยากนะ
แล้วก็ไปเนี่ย
พี่เจส่องเลยทนายอ่ะ
ตั้งป้อมนี่เนี่ยเราดูเลย ยี่ถึงไหม
เพราะเขามีตรงนี้ด้วย
เพราะตอนนั้นเป็นทางโล่งโล่งยาวเลยอ่ะ
เขาใจสามคนซึ่งสามคนเอาไม่อยู่
ทนายพี่ยิงถึงไหม
เดี๋ยวเราทีมเราทั้งหมดอ่ะคุมฝั่งนี้แล้วก็ข้างหน้าที่เหลือก็ปล่อย
ก็ในวันนี้นะครับก็สมาชิกมากันถึง 12 คนนะครับก็เลยต้อง
ผมจะขึ้นไปนอนบนบ้านนะ
เขาเลย
แจกแจงกันว่า
พี่มุมนั้นนะผมจะ
นอนเลยเหรอ
ใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วสรุปข้างหน้านะมีคนเสนอไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มีทีมขุนพันธ์
เรา
อ่า
อ๋อ
ให้กันสามคนไง
เสือดำ
ทีมนั้นเขาบู๊อยู่แล้ว
คือแตกแน่ๆง่ายๆ
ก็ทีมขุนพันธ์นะครับที่น้องเขาพูดถึง
แตกแน่ๆเพราะว่า
ระเบิดทีเป็นสิบอะ
ก็คือทีมพี่ต๋ำนะครับก็เป็นสมาชิกใน teddy เหมือนกันนะครับ
เพราะว่า ตรงเนี้ย ตรงนี้เดี๋ยวมันมีที่ทีมเนี้ยเขาคุ้มกันทางนี้อยู่แล้วเราก็เอาแค่ตรงเนี้ยกลับข้างหน้าพอเพราะถ้าเราเข้าไปลึกอะดูจำนวนคนเด็กเราจะไม่ได้เล่นเลยนะ
ทีมพี่แกก็จะมีประมาณ 3 คนนะครับ
มันจะแย่งกันเล่นเลยพี่
งั้นผมขึ้นแล้วนะ
เออ เออไปเลย
เพราะว่าไอ้ฝั่งซ้ายมาไม่ได้เลยเขาโผล่ข้ามมาไงถ้าฝั่งซ้ายเข้ามาได้เขาอ้อมหลังเราทีแต่ฝั่งซ้ายก็ห้ามมา
อ่า
ตรงนี้ห้ามมาเหรอ
นี่ไม่ใช่นี่ข้างแพข้างนอก
อ๋ อนู่นตรงนี้
เพราะว่าผมเดินไปแล้วมันอ้อมไปข้างหลังนี่แดงโผล่นี่ได้ไงแต่เขากันเชือกแดงไว้ฉะนั้นเขาจะบุกไล่มาได้สองประตูนี่แหละ
Game on แล้วนะครับ ก็จะมีทางบุกมา 2ทางนะครับ
โอ้โห
ทางด้านซ้ายกับทางประตูด้านขวานะครับ
ขอไปดูก่อนเนาะ
ซึ่งอันนี้มีในทีมมีแกตลิงด้วยนะครับ ก็เลยไปขอดูเขายิงสักหน่อยหนึ่งก่อนจะเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาสมทบกับฝั่งทางทีมขุนพันธ์นะครับ
ไอ้ซันยิงเหรอ ไอ้ซันยิงเหรอ
มีตัวพี่ชายผมแล้วก็น้องพีนะครับ ที่เขาถือปืนกล M249 นะครับ
ฮะ
ก็คอย สนับสนุนอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีทีมพี่ๆเขาอยู่ด้านข้างอีกทีมหนึ่งนะครับ คอย support ตอนถอยนะครับ ภาพจากกล้องติดปืนก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนมาใช้เป็นปืนอัดแก๊สนะครับ มันก็จะได้ feel ในการเล่น milsim หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ภาพมันก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ ภาพที่แบบว่าเรายิงอะไรอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ากล้องมันสั่นหมดเลยนะ
โลเข้าโลเข้า
ก็ที่เห็นอยู่นั่นคือโล่นะครับ เขาเอาโล่มาปิดใส่ประตูนะครับ เพื่อจะเข้ามานะครับ ก็อัดใส่โล่กันเฉยๆนะครับ ยิงใส่โล่กันนะครับ
ฟานยิงอัดเลยฟานยิงอัดเลย
อันนี้คือ สตาฟเขาบอกให้ทีมรับถอยนะครับ เราก็ถอยออกมานะครับ ออกมาไกลเลยนะครับ เพราะว่าทางทีมบุกไม่ได้นะครับ ก็เลยถอยกันออกมา ซึ่งก็ถอยออกมากันเรื่อยๆนะครับ ก็
อยู่ตรงนั้นนะอย่าถอยมานะเดี๋ยวเข้ามาให้
มีปืนพี่ๆเขาเสียงอย่างดังเลยนะครับ เสียงอย่างเพราะก็ยืนฟังจนเพลินเลยนะครับ ไม่ได้ยิงใครเลยนะครับ เพราะว่าปืนเสียงดังมากนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ ทางทีมบุกนะครับเขาเลื่อนตู้มาเป็นโล่นะครับ เพื่อที่จะเข้ามาทาง โกดังสุดท้ายที่พวกผมอยู่กันนะครับ ก็พยายามดันกันเข้ามานะครับ
ฮะ
ทางสตาฟให้ถอยกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าทีมบุกไม่ได้นะครับก็ถอยกันจน
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ขอเดินไปก่อนนะ
ออกนอกโกดังกันแล้วนะครับ ตอนนี้
ได้ภาษาเลยนะ
ผมก็พยายามยิงเท้านะครับ เพราะว่าเขามาอยู่หน้าประตูแล้วนะครับ แต่ก็ไม่โดนเลยสักคนนะครับ
โอ้ เดี๋ยวไม่ทันแม็กล่วง แม็กปืนล่วงพี่
แม็กตกครับแม็กตก
จังหวะที่แกวิ่งนะครับ
พี่ครับพี่
ก็ทำแม็กตกนะครับ ก็เลยพยายามตะโกนเรียกให้พี่แกเดินกลับมาเอา magazine นะครับ
แม็กตกแม็กตกแม็กตกครับแม็กตก
ใจเย็นใจเย็น
ครับครับ ครับครับครับ
ฝั่งบุกเขาขอออกนะครับ เราก็เลยให้เขาออกมาก่อนครับ แต่จังหวะออกมาก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับเขาก็จ่อปืนมาที่เรา
เอานึกว่าตายกันหมดแล้วก็เลยไม่ยิง
ก็เลยคิดว่าออกกันหมดนะครับ
อ๋อไปก็ได้
ฝั่งนี้ที่ไหนได้ก็ยังมีคนเล่นอยู่
ก็นึกว่าตายกันหมดแล้วเห็นเดินออกมา
ก็เลยต้อง
ก็เลยไม่ได้ยิง
ยอมถอยออกมานะครับ เพราะมันใกล้มากนะครับ
ก็เลยนึกว่าตายหมดแล้ว
ก็เลยเลิกเล่นกันนะครับ ก็จบกันรอบเช้านะครับ
อยู่ฝั่งโน้นพี่ฝั่งโน้นต้องไปฝั่งโน้นครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับหมดแล้วโอเคครับครับ
ก็นึกว่าตายหมดแล้วเดินออกมา
ก็เห็นเดินกันมา
ก็รอบบ่ายนะครับวันรอบนี้เราก็จะเป็นฝั่งบุกกันบ้างนะครับ ก็เจรจากันว่าใครจะไปตรงไหนนะครับ
ทางนี้กับทางนั้นใช่ไหมครับ
ภายในทีม
งั้นเราทางนี้ไหมล่ะ
ซึ่งในทีมเนี่ยผมก็ไม่ได้บังคับให้ใครเล่นอะไรยังไงมากเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยน้องๆฟรีสไตล์เลยอยากเล่นตรงไหนก็ไปนะครับ
เราชอบอาบแดดเพราะตรงนู้นก็ไปออกันอยู่ดี
เราไม่ได้มีการบังคับกัน ไม่ได้เป็นแบบเป็นทีมจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ บางมิวซิมเท่านั้นนะครับ ที่เราจะแบบมาเป็นทีมแล้วก็จะ แบ่งเป็นหน้าที่กันแต่ละคนแบบจริงจังก็ซึ่งแล้วแต่มิวซิมด้วยนะครับ แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เราไม่มีโล่นะครับ ก็เลยจะทำการบุกยากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนรอบเช้าที่ทีมบุกเขามีโล่นะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่คิดว่าจะทำยังไง เพราะว่าไม่มีโล่บุกเข้าไปนะครับ
ไม่มีพี่ตามก็ต้องพุทโธบังตาสังฆังบังตา อันตรายยาวินาศสติจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกูป้าดเรียบร้อย
ก็ที่ผมคุยด้วยนั้นก็คือพี่ต่ำนะครับทีมขุนพันธ์นะครับ ก็ช่วงนี้ขุนพันธ์กำลังฮิตนะครับแล้วก็เลย
แล้วมันเข้าไปได้เลยเหรอ
แต่งตัวเป็นตามเป็นขุนพันธ์นะครับก็จะมีเสือดำ ขุนพันธ์เสือฝ้ายอะไรประมาณเนี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วพี่แกท่องมนต์ไม่สำเร็จนะครับ
ไม่เหรอ
ก็โดนยิงอยู่ดีครับ พี่แกก็แต่งเป็นสีสันให้กับมิวซิมนะครับก็หลากหลายการแต่งตัวแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ก็ ต้องอยู่ในธีมโจรทหารตำรวจอะไรประมาณเนี้ยครับผม อันนี้ก็คือพยายามเข้านะครับแต่ไม่มีโล่นะครับก็ทำได้แค่โยนระเบิดเข้าไปปาระเบิดควันเข้าไปนะครับแต่ก็ ลมก็แรงก็พัดควันออกมาอยู่ดีครับก็บุกเข้าไปกันไม่ได้นะครับ ทำได้แค่ยืนออกันอยู่ข้างหน้านะครับไปไหนกันไม่ได้เลย ก็ฝั่งที่ผมอยู่นะครับมันเข้าไม่ได้นะครับก็เลยออกมาเดินดูรอบๆนะครับว่าฝั่งขวาเข้าไปกันได้หรือเปล่านะครับเพื่อที่
นี่ครับพี่อยู่ฝั่งขวา
จะได้ดูว่าฝั่งขวาถึงไหนแล้วนะครับแต่ก็ฝั่งขวาเขาเข้ามาถึง
รอครับรอเตรียมรอเดี๋ยวทางนี้พี่เขากดให้ครับ
โกดังแรกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยขอให้พี่เขา cover ยิงคุ้มกันให้ทางฝั่งซ้ายที่อยู่ตรงประตูครับ
พอพี่พร้อมกันเมื่อไหร่กดให้ผมหน่อยนะ
ได้เข้ามานะครับ
พร้อมแล้วกดให้หน่อยนะฮะเราเข้ามาแล้วเราวิ่งสายไปเลยนะ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับพวกพี่ช่วยกดให้หน่อยได้ไหม
อันนี้คือฝั่งประตูเข้ามากันแล้วนะครับเข้ามาได้ประมาณ15คนนะครับก็ได้จากพี่ฝั่งขวาช่วยกันกดนะครับเขาก็พากันวิ่งเข้ามาได้ กลับมาเอาปืนนะครับแล้วก็มาแจ้งข่าวว่าฝั่งนู้นเขาขึ้นถึงไหนแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่ไม่มีวอกันครับก็ ที่จะมีวอก็คือจะมีแค่สมาชิกในทีมนะครับแต่ทีมที่แบบ เป็นโจรทั้งหมดเนี้ยก็จะไม่มีวอใช้นะครับก็จะต้อง
ขวาด้านสูงครับ
พูดหรือตะโกนบอกต่อๆกันไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ขวาด้านสูงครับขวาด้านสูงครับ
น้องใหญ่นะครับปืนแบตหมดนะครับนิ่งไปแต่คิดว่าปืนเสียนะครับก็หนึ่งในทีมขุนพันธ์นะครับแต่งตัวเป็นเสือดำนะครับ
เรียบร้อย ชั้นสองทางขวาเป้าเลยครับเป้า สองบนสองบน เอาเป้าหลบทางใน
เป้านะครับก็หนึ่งในสมาชิกเหมือนกันนะครับก็ cover อยู่หน้าประตูนะครับให้คนวิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ในทีมบุกนะครับ ก็วิ่งเข้ามาจนถึงโกดังที่2แล้วนะครับ ก็ซึ่งโกดังที่2เนี่ยจะมีอาคารอยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้เราก็ยึดได้เกือบหมดแล้วนะครับ ตอน ก็ยังมีทีมบุกทีมรับที่เขาอยู่บนดาดฟ้าอยู่นะครับ ก็ยังขึ้นไปเคลียร์ตึกไม่หมดนะครับ ตอนนี้แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทีมบุกแล้วครับ ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลย
เห็นป่ะเห็นป่ะนั่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวแล้ว หน้าเสาหน้าเสา หน้าต่อหน้าเสา พอตังอยู่คนนึงอ่ะ พอตังอยู่คนนึง
ก็ที่ไม่ขึ้นเป้าเลยนะครับ ก็คือยิงไม่โดนเลยนะครับทำได้แค่ยิง กดเขาไว้เฉยนะครับ
เท่าที่คุยเท่าที่ฟังดูนะ
หลังจากที่เราบุกเข้ามาได้เยอะนะครับก็เหมือนว่าทางผู้จัดงานเขาจะให้เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เหรอยังไงเพราะว่าทุกคนบุกกันหมดเลยนะ
หรือให้อ้อมไปอีกทางใหม่ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ แต่ด้วยความที่
ไม่เลิกนะยังไม่เลิกเลยนะเนี่ย
ทั้งสมาชิกและหลายๆคนเหนื่อยกันแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะขอตัวเลิกเล่นก่อนนะครับ ก็ปล่อยให้คนที่เขายังเล่นอยู่เล่นกันต่อไปนะครับ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานทางสุพรรณบุรีด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันคลิปใหม่ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ